อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเรานะคะมาอยู่ในส่วนของเกม Roblox เนาะใน map ที่มีชื่อว่า JoJo's Weird Journey นั่นเองสำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะคะ ก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนั่นเองเนาะ
อืมใช่แล้วครับที่รักของผมก็มาพบกับผมอีกแล้วนะคะ อะฮิ
อ่ะใช่ค่ะทุกคนก็คือในส่วนของไอ้เจ้า map JoJo's Weird Journey เนี่ย คือที่ไปเจอมามันเหมือนจะเป็น map ใหม่ที่สร้างมาได้เมื่อปีที่แล้ว หรือว่า สองพันยี่สิบเอ็ด ช่วงปลายๆปีแล้วนั่นเองนะคะ และอัปเดตล่าสุดก็คือเมื่อ แปด ชั่วโมงนี้เอง แล้วที่เข้ามาในแบบนี้เนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าหน้าปกมันเป็นแบบ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบ epic มากๆนะคะ มันเป็นภาพวาดนะ ก็เลยลองเข้ามาดูเนาะ คนถูกใจก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งมันเป็นแบบที่น่าจะเพิ่งพัฒนาหรือว่ากำลังแบบพัฒนาเรื่อยๆอยู่นั่นเองก็เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเลยนะคะว่าแบบนี้น่าจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเอง แต่ว่านะคะก่อนที่จะเข้าไปชมคลิปกันช่วยกันฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมเล่นเกมด้วยกันทาง Discord เนี่ยสามารถเข้ามาจอยกันทาง Discord ในช่องใหม่ได้นะคะ ซึ่งในส่วนของช่องใหม่เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์เนี่ยเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ ก็ช่วยไปฝากผลงานติดตามอะไรให้กันด้วยนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในส่วนของลิงก์ Discord เนี่ยจะอยู่ที่ใต้คลิปแล้วก็ชุมชน YouTube ของช่องใหม่ ก็สามารถเข้ามากดจอยกันได้เลย โอเค แล้วก็ถ้าเสียงเมื่อกี้เนี่ยมีเสียงรถแทรกต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาทำการลองเล่นไอ้เจ้า map JoJo's Weird Journey กันดูนะว่าเป็นอย่างไรกันนั่นเองนะคะคุณผู้ชม อย่างแรกเลยอันนี้คืออยู่ใน private server นะคะ private server เนี่ยฟรี คนเล่นบนมือถือเล่นได้ไหม ไม่ทราบเหมือนกัน ใครที่เล่นบนมือถือสามารถพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของระบบหน้าต่าง จี ยู ไอ กันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยตรงทางด้านมุมบนตรงกลางเนี่ยจะเป็นเวลาของเซิร์ฟเวอร์ ฝั่งทางด้านซ้ายมือจะเป็นค่าเงินเยนของเรา ฝั่งด้านขวามือเนี่ยจะเป็นผู้คนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะคะ ตรงทางด้านล่างซ้ายจะมีเป็นเวอร์ชันออกมาเนาะ ก็จะเป็นช่วง beta อยู่นะคะในตอนนี้ ระบบ Change Log นะคะจะมีเป็น map ใหม่เข้ามาในตอนนี้นั่นเอง แล้วก็จะมีระบบแบงค์ซึ่งสามารถเก็บในส่วนของไอเทมได้ สาม ไอเทมจากใน สาม ช่องนี้นั่นเอง อ่า โอเค แล้วก็ระบบ Trade Request เนี่ยสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่าดีมากๆเลยนะ กดตัว M มีอะไรไหมไม่มีอะไรนะคะ โอเค อ่า อย่างแรกเดี๋ยวขอทำการลองสำรวจดูหน่อยสิคะว่าเป็นอะไรอย่างไรกันนั่นเอง กดตัว C เนี่ยเหมือนเป็นการกลิ้งนั่นเองนะคะ อืม กดตัว X เป็นการป้องกัน Skill Z ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ มีปุ่ม Shift Lock ให้ด้วย โอเค ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราดูซิ อันนี้คือเราอยู่ที่รถไฟใต้ดินนะคะ คุณผู้ชม เสียงรถอย่างดังเลย เจ้ามาร์คคนนี้สามารถคุยได้ไหม Go look around maybe you will like it โอเค อันนี้ก็แค่พูดเฉยๆนะคะ ประมาณว่าเออ มี map ใหม่เข้ามานะ ข้อความมันค่อนข้างจะดูยากนิดนึง ตรงทางด้านรถไฟเนี่ยจะมีบาหลงพุชชี่ด้วยนะ Want a stand อ๋อ โอเค ในส่วนของถ้ามาทำการคุยกับบาหลงพุชชี่เนี่ย จะเป็นการ re-stand นั่นเอง โอเค ขอทำการ dislike ไปก่อนละกัน อ่า dislike ไม่ได้ซะด้วย อ่า dislike ได้ฮะ ต้องกดย้ำๆ ตรงจุดนี้เป็นใครเอ่ย กายชอมน่าจะเป็นผู้สร้างหรือว่าผู้พัฒนาแบบนี้นะคะ ทั้งสองคนนี้เนาะ ไม่มั่นใจว่าใช่ไหม ต่อไปจะเป็น เอ็น เจ เอ็ม ดี เอ็น เอ็ม ดี นั่นเองคือใครเอ่ย I cannot like it here อ๋อ เป็นแค่ข้อความคุยกันเฉยๆ คืออยากจะบอกเอาไว้นะคะว่าแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะดูข้อความยากนิดนึง มันเป็นตัวสีขาวนะคะ แล้วก็พื้นหลังก็เป็นสีขาวอีก มันเลยทำให้อ่านยากมากๆ ตรงนี้น่าจะมีเป็นคล้ายๆกับ arrow ให้เราสามารถทำการปักหา stand ได้นะคะ โอเคอะ กลับมาเข้ามาในตัวแล้ว อาจจะเป็นที่เน็ตเราด้วยแต่ขอทำการลองปัก arrow ให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไรอย่างไรเนาะ สาม สอง หนึ่ง กดใช้งานนั่นเอง เวลาปักจะมีในส่วนของเอฟเฟกต์นิดนึงนะคะ แล้วก็แอนิเมชันการปักด้วย ไหนดูซิสิ่งที่เราได้มานั้นเนี่ยคือตัวอะไรกันเอ่ย เออ อันนี้คือเน็ตค้างนะคะ คุณผู้ชมต้องรอสักครู่หนึ่งงั้นเดี๋ยวเราขอทำการสำรวจ map ดูรอบๆแล้วกัน ในส่วนของพวก dummy เนี่ยจะเป็นในส่วนพวกอ่ะหน้า troll face นะคะอืมโอเค ในส่วนของ stand ที่เราได้มาเป็น Star Platinum นั่นเองนะคะ โอเค ตรงนี้จะมี เอ็น พี ซี สองคนนั่งอยู่ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวลองคุยดูซิว่าเป็นใครอะไรยังไงเอ่ย I'm hiding from the police อือฮึเหมือนจะไม่ยอมจ่ายภาษีนะคะ คนที่ใส่เสื้อขาวนะคะ แล้วก็คนที่ใส่เสื้อลายขาวแถบดำหุบปาก <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเค ตรงนี้เนี่ยจะมีเป็นเวลาของผู้เล่นที่เล่นเยอะที่สุดนะคะ ในตอนนี้นะคะ โอ้โห เล่นตั้งแปดชั่วโมงเลยนะ คุณผู้ชมไม่ธรรมดานะเนี่ย อันนี้ก็จะมีเป็น arrow แล้วก็บรรยากาศของ map เนี่ยถือว่าเล็กๆอยู่นะคะ ไม่ได้ใหญ่อะไรมากสักเท่าไหร่ แล้วก็ล้อมรอบข้างนอกเนี่ยจะเป็นน้ำนั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราจะลองสำรวจดูพวกตึกอะไรอย่างนี้ดูสิคะ เอ็น พี ซี ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็พวกร้านค้าเนี่ยไม่มั่นใจว่าเข้าไปได้หรือเปล่า คนนี้คือใคร Volcano Quest ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เท่าไหร่ You wanna buy this band handle this power well I am looking for a buck or to find อะไรเนี่ย uh, the spec that you are attempting to buy ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านนะคะ โอ้พระเจ้าช่วย เราสามารถใช้เป็นในส่วนของอ่าต้องเรียกว่าเป็นสเปคนะคะอืมเป็นเกี่ยวกับการใช้ค้อนแบนอะไรอย่างนี้ แต่ต้องใช้เงิน ห้า ล้านนะคะ ไม่มีเงินขนาดนั้นก็ยังไม่ใช้งานละกัน เอ็น พี ซี คนผมขาวชื่อว่า Mafia Boss นะคะ เฮีย go away อ๋อ เหมือนกำลังทำธุรกิจอะไรกันอยู่นะคะสองคนนี้ แล้วก็มีเจ้าตัวไอ้นี่ด้วยค่ะคุณผู้ชมในเรื่องดาบพิฆาตอสูรน่ะไมเคิลแจ็คสันจำชื่อเออมูซันใช่ค่ะมูซันอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ทำการประลองด้วยกันนะคะ หนึ่ง วี หนึ่ง Arena ตรงนี้สามารถมาทำการโจมตีแข่งกันได้นะคะ ในส่วนของในตึกเนี่ยในบ้านเนี่ยพวกนี้เนี่ยเข้าได้ไหม เหมือนจะเข้าไม่ได้นะคะคุณผู้ชม อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ในส่วนของตรงนี้เนี่ย Crazy Mafia Eating ก็กดเข้าไม่ได้เหมือนกัน โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาทำการลองกดใช้งานพวก skill อะไรกันก่อนดูซิว่าเป็นอย่างไรนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย Stage of Courage นะคะ อืม ก็จะมีรูปปั้นด้วย ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีเป็นคล้ายๆกับร้านค้านะคะไหนลองกดคุยดูซิ โอ้โห ทำไมวันนี้มันคนเขาแบบว่าขับรถเสียงดังมากๆต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ In shop นะคะไหนลองดูซิ เอ่อดูดิซิว่าขายอะไรกันบ้างนะคะ มองไม่ค่อยเห็นตัวอักษรเลย จะมีการขายเป็นพวก arrow เฉยๆนะคะ ในตอนนี้ยังไม่มีไอเทมอะไรพิเศษ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ด้วยกัน โอเค ตรงนี้ก็จะมีเป็นพวกแบบเงิน cash อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เฮ้ย มันมีข้างนอกด้วยนี่นะ ในส่วนของ banknote เนี่ยจะได้เงินมาทีละเท่าไหร่เอ่ย ก็ได้มาน่าจะประมาณทีละห้าร้อยนะคะ ข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นน้ำ มันก็ไม่มีอะไรแล้วนั่นเอง อันนี้คือ Crazy Cabin นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสิคะว่ามันมีอะไรเนาะ ชึบ อ่ะ เข้าไปได้ ตรงนี้มี Do not open thanks crazy เปิดไม่ได้หรอ เปิดไม่ได้นะคะ อืม โอเค อันในบ้านหลังนี้เข้ามาได้แต่ว่ามันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ โอเค เฮ้ย อันนั้นมันอะไรเนี่ย ขอทำการเข้าไปดูใกล้ๆแล้วกันนะคะ skill Z ก็ไม่มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ skill Z เป็นการวิ่งนี่เอง โอเคฮะ skill Z เป็นการวิ่งนะคะ ส่วน skill C จะเป็นการกลิ้งนั่นเอง โอเค เข้าใจระบบแล้ว มาเดี๋ยวเราจะทำการขึ้นไปข้างบนกันต่อนะคะ ว่ามันมีอะไรให้เราสำรวจกันอีก บ้านพวกนี้เนี่ยเหมือนจะเข้าไม่ได้นะคะ ชั้นสองก็เข้าไม่ได้ด้วยเช่นกัน โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาทำการปักหา arrow แล้วก็ลองทำการโจมตีดูสิคะว่า skill เนี่ยจะเป็นอะไรยังไงกันนั่นเอง เวลาทำการโจมตีปกติเนี่ยเหมือน damage จะไม่ได้ขึ้นมาบอกให้ด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาโจมตีมันจะมีเป็นคล้ายๆกับเอฟเฟกต์ต่อยนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้นะ เห็นไหมเอ่ย โอเค แล้วก็ตามด้วย skill E กันต่อนะคะ เป็น skill Barrage หรือว่าต่อยรัวนั่นเอง จะมีเอฟเฟกต์นะคะ skill R เป็นการต่อยหนักนั่นเอง skill T เหมือนใช้ Sticky Finger นะคะ ถ้าจำไม่ผิด skill Y โอ้ เป็นการทำการชูหมัดขึ้นแล้วก็ทำการพุ่งไปหาศัตรูนั่นเอง ส่วน skill F เนี่ยเหมือนเป็นการใช้เท้ากระทืบลงไปบนพื้นนะคะ skill G ไม่มีอะไรเนาะ skill H Skill H ใน map นี้เนี่ยเหมือนจะเป็น time stop ซึ่งเราก็ต้องหยุดด้วยเช่นกันนะคะ เออ โอเค แล้วก็ skill J U อะไรอย่างนี้ไม่มี skill N เนี่ยน่าจะเป็นคำพูดของไอ้เจ้าตัวโจทาโร่ skill M ไม่มีนะคะ บอกไว้แล้วเนาะ skill V เป็น time skip นั่นเองนะคะอ่ะประมาณนี้ skill X ก็จะสามารถป้องกันได้ ส่วน skill Z เป็นการวิ่ง บอกเอาไปแล้วนะคะ แล้วก็วิธีการ restand เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยต้องมาคุยกับบาหลวงพุชชี่นะคะ ในการ restand นั่นเองอ่ะทำการกด accept ก็จะเป็นการรีให้เรียบร้อยนั่นเองฮะ มา เอ้ย แต่ว่าตอนที่เราเป็นคนเนี่ย เหมือนเราจะกด skill Z ไม่ได้นะคะ อืมเหมือนเรากด skill Z แล้วมันไม่เห็นผลนะคุณผู้ชม อืม โอเค เดี๋ยวดูซิยูราปากเนี่ย ถ้าเราตายก็เหมือนของจะไม่หายด้วยนะ เดี๋ยวดูซิ Stand ที่เราได้มาคราวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของ White Snake นั่นเอง อ่าเรามาทดสอบ skill กันบ้าง โจมตีปกติ ในส่วนของ White Snake เนี่ย damage เข้าไป สิบ นะคะ เหมือนบางตัวจะมีบอกเนาะ ต่อไปจะเป็น skill E นั่นเอง skill Barrage นะคะ damage เข้าไปทีละ สามจุดห้า skill R ต่อยหนักนั่นเอง damage เข้าไป ห้าสิบ เนาะ skill T เป็นการใช้ปืนยิงก็จะสามารถยิงทะลุได้นั่นเองฮะ skill Y เหมือนเป็นการพ่นพิษลูกพิษออกไปใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอะนะคะ แล้วก็ skill F แบบนี้ เหมือนเป็นการปาอะไรออกไปสักอย่างหนึ่งหรือทำการโจมตีอะไรสักอย่างหนึ่ง skill G อ่ะ skill G เนี่ยเหมือนเป็นการ pose ท่านะคะ ในเจ้าตัว White Snake เนี่ยเหมือนจะมีท่า pose อ่ะประมาณนี้ skill H ล่ะมีหรือเปล่าเอ่ย ไม่มี โอเค skill Z คราวนี้สามารถกลับมาวิ่งได้ปกติ skill C skill V ไม่มีนะคะ skill N ก็น่าจะเป็นคำพูดของอืมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นของบาหลงพูชีใช่ไหมน่าจะเป็นคำพูดของบาหลงพูชีเนาะ โอเค นอกนั้นก็ไม่มีอะไรพิเศษแล้วค่ะคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปทำการรีกันต่อ ไม่มั่นใจนะคะว่ามันมีในส่วนของที่เก็บ Stand ไหมเหมือนในตอนนี้จะยังไม่มีนะคะ แต่แบบแบบนี้น่ะค่อนข้างจะน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมค่อนข้างจะใช้ได้เลยนะ โอเค มาทำการปักตัวที่สามกันต่อเลยนะคะเดี๋ยวดูซิว่าได้มาเป็นตัวเดิมอือหือตัวเดิมก็รีไปเลยสิครับ นี่ อ่ะ รี Stand กันนะคะคุณผู้ชม โอเค มาปักกันอีก arrow แบบนี้เนี่ยจะ drop มาค่อนข้าง <laughs> เสียงของดังมากเลยคุณผู้ชมขออภัยด้วยนะคะ โอเค อ่าในส่วนของไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น Golden Experience นะคะหืมคือเขาทำอะไรกันข้างนอกก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ เสียงดังมาก โอเค เดี๋ยวอาจจะต้องทำการเรียกจบคลิปแล้วนะคะคุณผู้ชมเสียงมันดังมากจริงๆต้องขออภัยด้วย โอเค ในส่วนของเจ้าตัว Golden Experience Requiem น่ะ เอ้ย Golden Experience เฉยๆนะคะ ยังไม่ใช่ Requiem ไม่มั่นใจว่ามันมี True Requiem drop ออกมาด้วยไหม Skill E มีนะคะ Skill R ก็มีด้วยเช่นกัน Skill T Skill F ทำอะไรอะ่ะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ Skill F เมื่อกี้ Skill G ก็เป็นการโพสท่าปกติ Skill H Skill Y เนี่ยมันเป็นการฮิลเลือดให้กับผู้เล่นคนอื่นนะคะ Skill T ไม่มี Skill H ไม่มี Skill N เป็นคำพูดของน่าจะเป็นของโจรูโน่ Skill V อืม Skill V ไม่มีอะไรนะ Skill Z ก็ไม่มีอะไรปกติเลย โอเค อื้อหือโอเคฮะ พอรู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นข้างนอกนะคะ เหมือนจะมีการก่อสร้างคืองั้น ต้องขอจบคลิปไว้ประมาณนี้ละกัน เพราะว่าน่าจะไม่ได้แล้ว ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะว่าข้างนอกกำลังทำอะไรกันอยู่เนาะ ก็ถ้ามีเสียงแทรกยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ดันมาทำตอนช่วงที่อัดคลิปพอดี โอเค ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยช่วยกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนั่นเอง แล้วก็สำหรับใครนะที่อยากจะดูในส่วนของ map ไหน หรือว่าใครมี map แนะนำก็ลองมาพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าดีจริงๆเนี่ยก็สามารถทำการบอกชื่อ map แล้วก็บอกวิธีการเล่นได้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ โอเค ก็สำหรับในส่วนของคลิปวันนี้นะก็ต้องขอลาทุกๆคนทุกๆท่านกันไปก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม เอาไว้เจอนะคะในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม